สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับแปลง ปลูกผักจำหน่าย ขายรายวันครับ ปลูกพริกปลูกผัก พืชสวนพืชไร่ ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกต้นหอม พืชสวน ผักสวนครัวครับที่ปลูกแล้วจำหน่ายราคาส่ง จำหน่ายแล้วขายทั้งส่งและปลีกนะครับ ให้กับตลาดทางอำเภอเมืองเลยครับ สวนที่อยู่หลังบริเวณ เทคนิคเลยครับ สวน คุณป้าเลยพิษครับ คุณป้ายอมหรือว่า คุณป้าสาวเลยพิษนะครับ ทางเมืองเลยครับ วันนี้ก็มีทั้งแปลงพริก แปลง ผักบุ้งครับ นี่คือแปลงผักบุ้งครับ แปลงผักบุ้ง แปลง พริก แล้วก็ผักบุ้งที่กำลังทำแปลงเพื่อปลูกครับ มีข้าวโพด มีต้นหอม แล้วก็มี แปลง ที่ใช้น้ำ ใช้ไดปั่นครับ มาให้น้ำ สำหรับแปลงผักบนเนื้อที่ประมาณกว่า1ไร่ ให้พี่น้องได้เยี่ยมชมกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แสงทองมีเดียชาแนล แสงทองมีเดีย FM จังหวัดเลย วันนี้มา นำทีมงานมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมกันถึงการปลูกผัก เพื่อ จำหน่ายนะครับ ขายได้ทุกวันนะครับ ทั้งพริก ทั้ง พืชสวน พืชไร่ครับ ผักกาดคะน้า ผักสลับ จำหน่ายส่งทางตลาดเมืองเลย ตลาดบ้านติ้วเมืองเลยครับ วันนี้ก็มาชมพริกสวยๆ มะเขือ มีแทบทุกชนิดครับในการปลูกก็จะเป็นตามฤดูกาลหรือว่าเป็นช่วงระยะเวลา ที่เราจะปลูกกัน ใช้เนื้อที่ไม่เยอะครับ ตรงนี้ก็ใช้เนื้อที่นิดเดียว จะมีทั้งมะละกอ ก็จะมีแปลงผักเตรียมสำหรับการปลูก อาจจะมีการปลูกพืช หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ฤดูกาลหรือว่าความต้องการของตลาดทางเมืองเลยเรา เป็นแปลงปลูกพืช ปลูกผักจำหน่ายที่ มีการ ถ่ายเทและหมุนเวียนนะครับ การปลูกพืชที่ ตลาดที่ มีความต้องการนะครับ ว่าต้องการช่วงฤดูกาลไหนที่ ตลาดมีความต้องการพืชประเภทไหนบ้างนะครับ ก็จะ ปลูกให้ เป็นไปตามความต้องการของตลาดนะครับ ปลูกผักจำหน่ายครับ ทั้งส่งและปลีก ทางเมืองเลย หรือว่าเป็นบางพื้นที่ครับ พื้นที่ที่พี่น้อง ปลูกพี่น้องรับซื้อนะครับบางพื้นที่ก็จะเป็นทั้งส่วนของพ่อค้าแม่ขายที่เข้ามารับซื้อที่นี่แล้วก็ จะเป็น ในส่วนที่ บางงาน เจ้าภาพที่มีการจัดงานหรือว่าต้องการผักจำนวนมากในการอุปโภคบริโภคนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้สอบถามได้ มีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ เราไปพบกับเจ้าของสวนกัน วันนี้มีโอกาสได้มา ทักทายเจ้าของสวนว่าปลูกผักยังไงครับ ปลูกผักไร้สารพิษตกค้าง ทำอย่างไรถึง จะได้มีผักได้จำหน่ายได้หมุนเวียนนะครับ ตลอดทั้งช่วงฤดูกาล เก็บเกี่ยวช่วงฤดูกาลเก็บพืชผลไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝน นะครับฤดูหนาวเราควรจะปลูกผักอะไรจำหน่าย วันนี้เราไปตามไปดูกันนะครับ นี่ครับเป็นสถานที่ สำหรับการเลี้ยงสำหรับ การล้างผักครับ ถั่วฝักยาว ก็มีครับมะเขือก็มี มะเขือนี่มีมะเขืออะไรครับนี่มะเขือขาว มะเขือที่เก็บขายได้ตลอดนะครับ นี่ครับดูแปลงกันนะครับ แปลงต้นหอม นี่ครับ มะเขือ ยาว จะมีมะเขือ จะมี ใบแมงลักครับ มีฟักทองอันนี้เป็น ที่ปลูกไว้เพื่อรับประทานด้วยนะครับแล้วก็จำหน่ายด้วย ครับ แปลงต้นหอมที่สามารถที่จะ เก็บขายได้นะครับมีการเก็บเพื่อจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายทั้งราคาส่งครับตลาดหมุนเวียนตลอดครับทั้งปีเลย วันนี้มาพบกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ มาบอกมาถามป้าว่าปลูกผักยังไงถึงได้ขายทุกวัน ปลูกยังไงถึงได้ขายเป็นรายวันได้ตังค์ทุกวัน ปลูกราย ตลอดทั้งปี
ตลอดปี
ป้าเริ่มปลูกตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหน
ปลูกตลอดปี ถ้าแปลงนี้หมดแล้วก็หว่านต่อ
วันต่อ
แล้วก็ จ้า
ตอนนี้ช่วงฤดูนี้ก็คือเป็น อะไรนะที่เขาปลูกกันตอนนี้ที่ได้ขายตอนนี้ต้องการตลาดต้องการอะไรตอนนี้
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้ง
แล้วก็ต้นหอม
แล้วจะไม่ดูหน้ากล้องใช่ไหมนี่ <laughs> แล้วผักบุ้งนี่ปลูกใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ป้า
15 วันค่ะ
15 วันได้ขายเลยไหม
ค่ะ ขายเลยค่ะ
เตรียมแปลงยังไงบ้างอ่ะ
แล้วก็ไถแล้วก็ขึ้นแปลงแล้วก็ ไปเขี่ยๆหวานๆเลยแล้วก็
เคลียร์วันๆก็ได้ก็เกิดเหรอ
ค่ะ ก็มีผ้าเอาสแลนไปปิดไว้
ปิดไว้ช่วงระยะหนึ่ง
ค่ะ3 วัน
3 วัน
3 วันสแลนไปปลูกไปปิด
ไปคลุมไว้ข้างบนนิดนึง
ค่ะ
แล้ว3 วันแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาสแลนออก
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลากี่วันทีนี้ให้น้ำยังไงตอนแรก
แล้วก็ ให้น้ำเช้าเย็นค่ะ
เช้าเย็นแล้วก็เช้าเย็นไปกี่วัน
15 วันจนครบ 15 วันได้
15 วัน 15 วันนี่ความต้นมันสูงเท่าไหร่
พอดี1 ฟุตพอดีค่ะ
1 ฟุตเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วก็ เอาไปส่งตลาด
ส่งตลาด
นี่ขายยังไงครับ
5 กิโลกรัม100ค่ะ
5 กิโลไม่ใช่
ค่ะ
5 กิโลกรัม100 บาท
ค่ะ
ครับแล้วก็จะส่งเป็นมัดละกิโล
ค่ะ
ครับและหลังจากนั้นก็มีผักอะไรบ้างครับป้าที่ปลูก
มีแต่ต้นหอมค่ะเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันปลูกอะไรไม่ได้มันหน้าฝนค่ะ
หน้าฝนก็จะปลูกได้แค่ผักบุ้งกับต้นหอม
ค่ะ
ก็ช่วงฤดูหน้าหนาวล่ะป้ารอยต่อ หลังฝนต้นหนาวจะปลูกอะไรบ้าง
มีคะน้ามีหอมมีทุกอย่างค่ะ
คะน้านี่ใช้เวลาปลูกนานไหม
ระยะ20 กว่าวัน
20ไม่ถึง 3-4 วันก็ขายได้
ค่ะ ค่ะ
ต้นพันธุ์เขาขายยังไงครับต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์
ซื้อกระป๋องละ180 บาทค่ะ
มียี่ห้อไหม
สอนแดงค่ะ
สอนแดงอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็
เอาสอนแดง
มีคะน้าแล้วช่วงที่ฤดูกาลหน้าหนาวนี่ป้าจะปลูกไอ้อะไรบ้างนะปลูกไอ้คะน้าแล้วก็อะไรอีกที่ตลาดต้องการในช่วงฤดูหนาว
มี กวางตุ้งมี ชีหอมมีชีลาว
กวางตุ้งชีหอม ช่วงนั้นก็จะเป็นรอยต่อปีใหม่ใช่ไหมช่วงเทศกาลปีใหม่
จ้าจ้ามีทุกอย่างแหละมีทุกอย่างปลูกทุกอย่าง
ช่วงฤดูกาล ต้นหนาวนี่ก็จะมีความต้องการของตลาดพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็ จะปลูกกัน ที่ขายหลักๆเลยก็จะมีอะไรบ้างสลัดอย่างเงี้ยใช่ไหมผักกาด
จ้า ผักกาดผักคะน้า
แล้วก็จะมี ผักคะน้า
เป็นหลักก็คือผักบุ้งกับต้นหอมค่ะ
ขายได้ตลอดทั้งปีเลยผักบุ้งต้นหอมเนี่ย
ค่ะ
หน้าก่อนฝนก็ขายได้
ค่ะ
หน้าหนาวก็ขายได้ แล้วก็จะมีไอ้ ช่วงฤดูกาลฝนนี่ก็ยังขายได้ตลอดเหมือนกัน
ได้ตลอดค่ะ
สำหรับต้นหอมกับผักชี กับผักบุ้งเนี่ย มะเขือนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้แจกใช่ไหม
ค่ะ
แจกสำหรับคนอดอยากที่เขาไม่ได้ปลูกกิน
ปลูกไว้แก่ค่ะ <laughs> ใครต้องการก็มาเอาค่ะ
คนที่ขี้ค้านปลูกไม่ ก็ต้องให้เขามาเก็บกินเอา
ค่ะ คนไหนไม่มีที่ปลูกก็มาเก็บกินเลยไม่ได้ว่า
ครับ ครับ ต้นหอม
ไปเลยถ่ายเอา ไม่ใช่ข้าวนะ
ต้นหอม
ต้นหอม
ก็จะมีผักบุ้ง
ผักบุ้งถ่ายได้ยัง
แล้วก็จะมีผักบุ้งที่เป็นแปลงที่ถอนออกไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็จะเป็นผักบุ้งแล้วก็ต้นหอมที่ปลูกจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีครับ ผักที่ขายช่วง ฤดูฝน ช่วงก่อนฝนหรือว่าช่วงหน้าหนาวใช่ไหมป้าหลังจากหน้าหนาวไปแล้วป้าก็จะปลูกตามปกติ
จ้ะ ปกติค่ะ หน้าหนาวมีทุกอย่างเต็มสวนเลยตอนนี้มันไม่เต็มแล้วมันมีฝนกลัวน้ำท่วม
ก็ มีทุกอย่าง ไม่เต็มสวน พนักงานมากันประจำไหมล่ะ
<laughs> มาทุกวันค่ะ
มากันเล่นตัวไหมพนักงาน
เล่นตัวนิดหน่อยค่ะ
<laughs> นะ
พนักงานเล่นตัวนิดหน่อย
ค่าจ้างไม่พอก็ต้องดูกันใช่ไหม
พอ จ้า
<laughs> กำลังใจก็น่าจะมีอยู่นะครับ
ค่ะ
ป้าราคาขายส่งอะไรนี่ก็ไม่มีปัญหาตลาดเขารู้จักเราอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาค่ะ โควิดก็ไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่มีผลกระทบเลย
ค่ะ
ไม่มีผลกระทบแต่ว่า
ไปตลอดค่ะไปเรื่อยๆ
ก็อยากได้ในส่วนของเยียวยา 5,000 อยากได้เหมือนเดิม
แต่ก็ไม่ได้ <laughs> แต่ก็ไม่ได้กับเขาค่ะทำไม่เป็นค่ะ
<laughs> อันนี้ โควิด -19 เนี่ยไม่มีผลกับรายได้ที่สร้างรายได้ให้กับ
ค่ะ เกษตรกรไม่ผ่าน
คุณป้าได้ทุกวันนะครับ
เกษตรกรไม่ผ่านค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้5,000กับเขาก็เลยต้องปลูกผัก
ไม่ผ่าน ปลูกผักขายเอา
เยียวยาไปกินไปก่อน
ครับ ขายได้ตลอดทั้งปีนะครับเนื้อที่ที่คุณป้า ปลูกเนี่ยเนื้อที่ประมาณสักเท่าไหร่นะ
ไร่กว่าๆค่ะ
ไร่กว่าๆเอง
ค่ะ
แล้วก็ระบบน้ำนี่ใช้น้ำยังไง
น้ำคลองค่ะปั่นขึ้นมา
ปั่นขึ้นมาโดยใช้ไฟฟ้าปั่น
ไม่เครื่องยนต์เรานี่แหละ
ใช้เครื่องปั่นนะครับไม่ได้มีไฟฟ้าเข้ามาในสวนเรานะครับ
ค่ะใช้เครื่องไป ค่ะไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา
ไม่มีน้ำมีแต่น้ำปั่นจากคลองน้ำ
มีน้ำคลอง น้ำคลอง
ที่อยู่ท้ายสวนนู่นแหละ
ค่ะ
มา ก็ขายดีตลอดทั้งปี
ค่ะ
ลูกน้องก็มีเล่นตัวบ้างนิดหน่อยเป็นบางช่วง <laughs> ขอบคุณป้ามากนะครับ
ค่ะ
สวนแปลงของสวนที่ปลูกผักจำหน่ายนะครับอยู่บริเวณหลังเทคนิคเลยอำเภอเมืองเลยครับ บนเนื้อที่กว่า1ไร่ ก็เป็นเนื้อที่ที่ไม่มากนะครับและก็ไม่น้อยสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้แรงงานหรือว่าไม่ได้จ้างแรงงานมาทำนะครับเป็นการทำเอง ทำเพื่อจำหน่ายเองแล้วก็เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว เป็นส่วนของสร้างรายได้ประจำ แล้วก็ทั้งได้การออกกำลังกายด้วยแล้วก็ ทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี รักที่จะทำครับ รักที่จะปลูกไว้ทานแล้วก็แบ่งปัน ชาวบ้านบ้างนะครับพี่ๆน้องๆบ้าง คุณป้าวันนี้ ติดต่อสั่งซื้อสอบถามเรื่องของการปลูกผัก แนะนำเรื่องของการปลูกผักแล้วก็สั่งซื้อผักได้ที่ไหนนะป้า
ร้านในตลาดนี่แหละ
ร้านในตลาดหรือติดต่อที่สวนก็ได้
ค่ะ
สวนนี่อยู่ตรงไหนนะป้าของเมืองเลย
เทคนิคซอย8ค่ะ
บ้าน เทคนิคเลยซอย8 ซอยเข้ามาประมาณ200
จ้ะ
เมตรประมาณนี้
ค่ะหน้าเทคนิคประมาณ200
ถึง
เมตร300 เมตร
หน้าตรงข้ามเทคนิคก็จะมีซอยลงมาก็เป็นซอยที่8นะครับ
ซอย 8 ซอย
ขอบคุณนะครับป้ามีเบอร์ติดต่อสอบถามเรื่องของผักเรื่องของ
8
อะไรมีไหมครับมีเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อยครับ ครับ
0807446764ค่ะ
มีเบอร์เดียวนะป้านะ
ค่ะ เบอร์เดียวค่ะ
ครับเบอร์เดียวสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ก็ติดต่อคุณป้าเลยพิษได้เลย แปลงผักที่อยู่ในเขตทางอำเภอเมืองเลยครับ
ไปค่ะ
แปลงผักอินทรีย์ไม่มีสารตกค้างแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคด้วยนะครับ สั่งซื้อสอบถามหรือ เยี่ยมชมแปลงได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม กานต์ แสงทองมีเดียชาแนลฝากกด ติดตามกด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ